ซียนพาเลทพี่น้อง ซึ่งแม่นสถานทูตอินเดียเป็นคนจัด จะไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่ง
ยืนหลังซื่อๆมือสองเบื้องค้ำแอว มือค้ำแอว
อาเซียนพาเลทเด้อพี่น้องเด้อ ปีนี้เป็นที่
หายใจออก
เป็นปีที่สิบเอ็ด ที่เพิ่นได้จัดโยคะสากลขึ้นมา ซึ่งเป็นปีที่สองอยู่ในอาเซียนพาเลทผ่านมาแม่นเฮ็ดอยู่
เงยหน้า
อ่าเดินพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะพี่น้องเนาะ
เงยหน้าขึ้นเท่าที่เฮา
เชิญมาฝึกกันพี่น้อง
หายใจออกช้าๆคางแตะเอิกอีกห้องหนึ่งหายใจเข้า เงยหน้าขึ้น แล้วกลับคืนเอียงคอไปทางขวา ช้าๆกลับคืนซ้าย ค่อยๆกลับคืนขวา กลับคืนแนมไปทางขวาช้าๆกลับคืนซ้าย ค่อยๆกลับคืนคางแตะเอิกต่อไปเขาจะหมุนคอขวาหาซ้าย หมุนกลับคืนซ้ายหาขวา แล้วค่อยๆผ่อนคลาย เอามือลงผ่อนคลายแขนเอาไว้อยู่ข้างๆ จากขาออกไม้หนึ่งหายใจเข้าลึกๆเดแขนของเขามาข้างหน้า ปิ่นไปทางขวา ปิ่นแขนของเขาทางขวาแนมขึ้นทางขวา หายใจลึกๆค่อยๆกลับคืนซ้ายแนมขึ้นหลังช้าๆค่อยๆกลับคืนอีกรอบหนึ่งแล้วค่อยๆกลับคืนเบื้องซ้าย หายใจเข้าลึกๆค่อยๆกลับขึ้นแล้วผ่อนคลาย ต่อไปแม่นเราจะโยกหัวเข่าของเราลงหน่อยนึง หายใจเข้าฝ่ามือปิดลงลุ่ม เหยียดแขนออก หายใจออกช้าๆยกลง คือเขานั่งอยู่ตัง
Up.
ช้าๆขึ้น
Gently
หายใจลึกๆค่อยๆลง
slowly
หายใจออกขึ้น
Gently bring your knees down.
อีกครั้งหนึ่ง
Slowly
แล้วค่อยๆกลับขึ้นแล้วผ่อนคลาย
We are going for asanas.
ต่อไปแม่เราจะอันนี้เป็น warm up เนาะต่อไปเราจะเห็นโยคะขาทั้งสองเบื้องเข้ากันหน่อยนึง ยืนซื่อๆหายใจเข้าเดแขนไปข้างหน้า
Raise your hands forward.
มือสองเบื้องคัดกันบิดฝ่ามือออกนอก
Slowly raise your hands up.
หายใจลึกๆยืดแขนของเราขึ้นซื่อๆ แล้วค่อ
Comfortably raise your hands up.
ยๆเยกเยกขึ้น ส่งเท้าขึ้นจากพื้น
Concentrate at one point.
หายใจเข้าลึก
Be in this position for few seconds.
ๆ หายใจเข้าช้า ๆค่อยๆกลับคืน
Slowly bring hands.
แล้วผ่อนคลาย
This asana is very good for correcting the posture.
ท่านี้ดีหลายเนาะก่อนที่จะเฮาเริ่มโยคะแม่นเฮาเฮ็ดท่านี้จะดี ที่สุด
We are going for Purushasana, tree pose. Lift your right leg.
ต่อไปแม่นเฮาจะเฮ็ดท่ายืนขาเดียวพับขาขวาของเฮาขึ้น
Slowly place it towards your
เฮ็ดเท่าที่เฮาเฮ็ดได้เนาะบ่เป็นหยัง หายใจเข้าลึกๆพับขาขึ้นซื่อๆพับขาขวา
Those who are facing difficulty, they can place it here.
หายใจเข้าลึกๆยกแขน ทั้งสองเบื้อง
Those who are having difficulty, they can place there.
ขึ้นเอามือแตะกันไว้
Elderly people can avoid doing this asana.
หายใจลึกๆ หายใจเข้าออกแนมเบิ่งจุดจุดเดียว แนมไปข้างหน้าของเขาแล้วเขาจะยืนได้ หายใจออกช้าๆค่อยๆวางแขน แล้วผ่อนคลายลง
Slowly bring your hands down. Now we will repeat on the left side.
ต่อไปแม่เฮาเฮ็ด
Lift your left leg.
เบื้องซ้ายพับขาซ้ายเข้าแต่ไปอยู่ขาขวา
Raise your arms up slowly.
หายใจเข้าลึกๆยกแขนทั้งสองเบื้องขึ้น
Balance yourself.
ฝ่ามือแตะกันไว้แนมไปข้างหน้า
Hold for a few seconds.
หายใจลึกๆเข้าออก
And release.
บกกั้นลมหายใจ หายใจลึกๆค่อยๆวางแขนแล้วผ่อนคลายลง
Now we are going for Padahastasana. You have to place your
ต่อไปแม่นเขาจะ ก้มลงไปทางหน้าเนาะแต่ว่าก่อนหน้านั้นแม่นเขาจะเหยียดแขนเดแขนของเขาขึ้นก่อนสูงสูง
Stretch from your waist region.
ขึ้นสูงสูงเหยียดขึ้นหายใจลึกๆหายใจออกช้าๆก้มลงไปข้างหน้า
Slowly your palms near to your feet.
มือของเขาแตะพื้นไว้เท่าที่เขาเห็นได้
Those who are having rigid spine, they might not bend fully. Those who are having
ก้มลงต่ำๆหายใจเข้าออก
they can do according to their comfort. Breathe in for two seconds.
หายใจเข้าลึกๆค่อยๆกลับคืนยืดแขนขึ้นมากลับคืนหายใจออกบาแขนแล้วผ่อนคลาย
Next, we are going for Ardha Chakrasana.
ต่อไปแม่นเขาจะเอามือทั้งสองเบื้องของเขาจับข้างหลังค้ำแอวไว้
Now inhale and exhale.
หายใจลึกๆหายใจออกเงยหน้าขึ้นยูเอวของเขาไปข้างหน้า ยูเอลไปข้างหน้าหน่อยนึง
They might not under this asana. Breathe in for
หายใจลึกๆจึงไว้จึงไว้
slowly inhale.
หายใจออกค่อยๆกลับมา ค่อยๆกลับคืนแล้วผ่อนคลาย
The next asana, we are going for Trikonasana.
ต่อไปแม่นเราจะเอาขาของเราออกจากกันกว้าง
Keep your legs apart.
ๆขาจากออกกว้างๆมือสองเบื้องหายใจลึกๆลากแขนออก
Turn your right leg towards your right side.
ปินเท้าขวาของเราไปทางขวา แล้วค่อยๆก้มลงไหลลงไปทางข้างเบื้องขวา
Behind your right foot.
มือขวาลงมือซ้ายขึ้น
Look towards your left hand. Your
แนมเบิ่งมือซ้ายแนมขึ้นเทิง
Look towards your left hand. Breathe in. Hold for a few seconds and
หายใจเข้าช้าๆค่อยๆกลับขึ้น
Now turn your left leg
เปลี่ยนเบื้อง เปลี่ยนไปทางซ้าย ค่อยๆลงเดแขนขึ้นเทิงแนมขึ้นเทิง
Right hand, breathe in for a few seconds.
หายใจเข้าลึกๆค่อยๆกลับขึ้นหายใจออกผ่อนคลายเอาขาของเราเข้ากัน
Now sit down.
ต่อไปเป็นเขาจะนั่งลง โอเคทุกคนนั่งลง เดขาของเราไปซื่อๆข้างหน้า มือสองเบื้องขึ้นหลังเงยหน้าขึ้นหน่อยนึง แล้ว
Bring your soles together.
ค่อยๆกลับมา พับขาทั้งสองเบื้องเข้า
Bring your soles together.
มือ
Hands together.
จับเท้าไว้หลังซื่อๆนั่งหลังซื่อๆ
Keep your Be in this position for
หายใจลึกๆเข้าออกช้าๆ
Very good for knee patients, those who are having knee problems.
ท่านี้ดีหลายสำหรับหัวเข่าและหลัง ค่อยๆเหยียดขาทั้งสองเบื้องของเราออกไปข้างหน้า
Next, we are going for one Ardha Ustrasana. Slowly
พับขาของเราขึ้นข้างหลัง
bending knees.
แล้วค่อยๆนั่งคุกเข่าขึ้น
Now try to stand on your knees.
โอเคนั่งคุกเข่า
Place your hands.
มือทั้งสองเอื้องทับแอวทั้งหลัง
Either you can place your hands on the sides of your waist or on the back.
เอาไว้ข้างหน้าแบบนี้ก็ได้ ข้างก็ได้เนาะหรือว่าข้างหลังก็ได้ หายใจลึกๆ นิ้วแอวไปข้างหน้า เงยหน้าขึ้น
Exhale, take your body back.
เงยหน้าขึ้น หายใจลึกๆ เข้าออก
Now gently inhale into your
หายใจช้าๆเข้าออก แล้วค่อยๆกลับขึ้น
ยกขายังบ่แล้วพี่น้องยกขายังบ่แล้ว ให้พี่น้องไปเบิ่งก่อน
แล้วผ่อนคลา
ขอบใจหลาย
ย
ๆ ที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องจันทะไล Channel หน่อยเด้อใจหลาย
ช้าๆนั่งลง
ๆ อีกเทื่อหนึ่งขอบใจ บ๊ายบาย ขอบใจ
This is Ardha Ustrasana, half camel pose.
ต่อไป แม่นเราจะ
We are going for Shashankasana.
เอาหัวเข่าของเราจากออกจากกันกว้างๆ